นักฟิสิกส์เคยเสนอแนวคิดที่น่าตื่นเต้นว่า ด้านอีกฝั่งของหลุมดำอาจเชื่อมต่อกับหลุมขาว สิ่งที่ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง หลุมดำดูดทุกสิ่งเข้าไป ทั้งแสง สสาร และกาลเวลาเอง แต่หลุมขาวไม่ยอมให้สิ่งใดเข้า มันจะพ่นทุกอย่างออกมาเท่านั้น ถ้าสองสิ่งนี้เชื่อมกันผ่านสะพานไอน์สไตน์โรเซนหรือที่เรารู้จักในชื่อเวิร์มโฮลก็อาจหมายความว่าทุกสิ่งที่ตกลงในหลุมดำไม่ได้หายไปตลอดกาล แต่อาจถูกปลดปล่อยออกจากหลุมขาวในอีกที่หนึ่ง หรือแม้แต่ในอีกจักรวาลหนึ่ง แต่จนถึงตอนนี้ หลุมขาวยังเป็นเพียงสมการบนกระดาษ ไม่มีใครเคยเห็นมันจริง ๆ และบางทฤษฎีก็บอกว่า ถ้ามันเกิดขึ้นจริง มันจะไม่เสถียรและยุบตัวลงทัน